สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับต้าที่นี่นะคะ BAROCTAR YouTube ค่ะ เลิกงามยามดีสักขนาดนี้นะคะ มันก็ต้องถึง episode ที่ทุกคนรอคอยอย่างยาวนานมาก และมันก็เป็น อี พี ที่คนถามถึงมากที่สุดนะคะ นั่นคือ อี พี ที่ของถูกและดีจาก 7-Eleven นั่นเองค่ะ ผมมือมือ ไปลองใช้มาเนิ่นนานนะคะ จนได้ในสิ่งที่ว่า เออ รู้สึกว่าดี รู้สึกว่าใช้แล้ว work ถึงได้มาอัดคลิปนะคะ เอาละค่ะ วันนี้อาจจะมีฟึดฟัดมากนะคะ เพราะว่ามีความเป็นหวัดเล็กน้อยนะคะ วันนี้ต้าคัดมาทั้งหมดด้วยกัน เก้า ชิ้นเด็ดเด็ดดวงดวงเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว แต่จะมาบอกถึงความดีงามมานั่งพูดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พูดไปเดี๋ยวจะแต่งหน้าให้ดูด้วยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ในสิ่งที่เอามาบอกเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องสำอางนะคะ จะได้รู้ว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ skincare กันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ฮอตฮิตมากใน 7-11 นะคะสำหรับคนที่แบบนอนน้อยอย่างต้านะคะ มีเวลาพักผ่อนน้อยเนี่ยผิวบางทีของเรามันจะไม่ค่อยอุ๊ยชุ่มชื่นใช่ไหมคะ นี่เราก็เลยมีตัวช่วยเป็นอันนี้ โอเค เดี๋ยวต้าจะขอแกะไปด้วย เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อด้วยนะคะ ก็คือมาร์คสมูโตะอันนี้นะคะ นี่ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็เป็นมาสก์มะเขือเทศสดนะ ที่จะสามารถช่วยชีวิตคุณได้ในยามที่คุณแบบหน้าเหี่ยวนะคะ เพราะว่าบางทีเราแบบ นอนน้อยหน้ามันก็จะฟีบๆใช่ป่ะ ถ้าเราได้รับความสดชื่นหน้าเราก็จะแบบฟูอะไรเงี้ย มาร์กไว้ก่อนแต่งหน้าได้นะคะ หน้าเราจะได้แบบว่าชุ่มชื้นพร้อมแต่งหน้าอะไรอย่างนี้นะ นี่มันจะช่วยฟื้นฟูให้ผิวของเราแบบว่าสดใสขึ้นนะ นี่พอทาไปมันก็จะเป็นเนื้อเจลแบบใสๆเลยอะทิ้งไว้นะคะ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ หรือว่าง่ายกว่านั้นคือต้าจะชอบแบบว่าเอาไปมาร์คบนรถนะคะ บางทีเราขับรถไปทำงานตอนเช้าๆอะไรเงี้ย ติดอยู่บนทางด่วนนะคะ ก็หยิบขึ้นมาแบบมาร์คหน้าได้บางๆนะ บนรถทำบ่อยมากอันนี้ แล้วก็เขาค่อนข้างมีส่วนผสมของธรรมชาติที่สูงมากๆนะคะ อย่างในหนึ่งซองนี้เนี่ยมีเท่ากับมะเขือเทศไลโคปีนในมะเขือเทศนะสิบลูกเลย ด้วยความที่เขาเป็นมะเขือเทศสด มันก็จะมีความอ่อนโยนต่อผิว ผิวหน้าแพ้ง่ายอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ได้เพราะว่ามันอ่อนโยนมากๆนะคะ ใครที่รูขุมขนกว้างๆ หรือว่าอยากให้หน้ามันฟูมันสดชื่นขึ้นในตอนเช้าก็ลองไปใช้กันดูค่ะ รู้สึกว่า work มากกับการที่แบบเราไปแช่เย็น แล้วก็มามาร์คน่าจะตึงและรับรองพื้นได้ดีนะคะ หนึ่งซองใช้ได้สองครั้ง ใช้หมดก็เอาไปแช่ตู้เย็นได้ค่ะ จบจาก skincare นะคะ เราก็ต้องมาต่อด้วยอันนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้นะคะคือผลิตภัณฑ์จากนามีที่เขาจะเป็นตัวแบบพวกรองพื้นต่างๆนะคะ จริงๆต้าซื้อมาลองสามอัน แต่ว่าชอบสุดน่าจะเป็นตัว ซี ซี อันเนี้ย ซี ซี Cushion อัพผิวไบนั่นเองนะคะ ตัวนี้ อย่างแรกคือตรงนี้มันเขาจริงๆเขาจะเป็นฝาบิดอย่างนี้นะคะ นี่พอเราจะใช้เราก็เปิดหักออกมางี้ แล้วพอเสร็จแล้วคว่ำด้านตรงนี้อีกด้านหนึ่งคว่ำลงมา แล้วก็จะสามารถบิดปิดเกลียวลงไปแบบนี้ได้นะ สามารถ to go ไปข้างนอกได้ แต่ว่าเหตุผลที่ชอบรุ่น ซี ซี อันนี้นะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างทาแล้วแบบไม่วอกไม่ลอยนะ คือก็ไม่คิดว่าครีม สี่สิบเก้า บาทเป็นซองจะทำได้ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวทาให้ดูเลย มันก็จะปกปิดในระดับที่ต้ารู้สึกว่าโอเค มันไม่ได้ full coverage อะแต่ข้อดีคือว่ามันไม่ มันไม่ลอย มันไม่วอก แล้วก็มันก็กันน้ำกันเหงื่อได้ดีพอสมควรนะคะ นี่ปกปิดประมาณนี้นะคะ ด้วยความมันเป็น ซี ซี แหละ อย่างที่บอกมันก็จะไม่ได้ full coverage นะคะ แต่ว่ามันช่วยในเรื่องของทำให้ผิวเรามันดูกระจ่างใสขึ้น อันนี้จริง แล้วก็นี่เลยคือเทียบกับอีกด้านหนึ่ง มันไม่ มันไม่ลอย ไม่เทา เวลาเกลี่ยนะคะ ก็เกลี่ยจากด้านในออกมาด้านนอก อย่างนี้ ใครที่แบบว่าปัญหาผิวไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้มีรอยสิวเยอะเท่าต้า มันก็จะแบบเนียนเรียบไปเลยนะคะ อืม มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยมันเป็นรอยสิวที่ไม่ได้ใหญ่ มันก็จะได้ไม่สนิทขนาดนั้นนะ แต่ว่าองค์รวมของผิวเรามันจะดูแบบ เสร็จแล้วเราก็นี่เลย ปิ้ว แค่นี้เราก็สามารถหย่อนใส่กระเป๋า แล้วก็ออกนอกบ้านต่อได้ จะบอกว่าจริงๆแล้วแป้งใน เซเว่น อีเลฟเว่น มันมีหลายยี่ห้อมากนะ แต่ว่าเท่าที่ต้าลองใช้รู้สึกว่า work ทั้งราคาแล้วก็ประสิทธิภาพจริงๆนะคะ อันนี้เลยเป็นมิทินซีทรูอันนี้นะคะ ที่หน้ากล่องเป็นคุณแม่เชอร์นั่นเองนะคะ ตลับเขาก็จะจิ๋วหลิวแบบนี้นะคะ ประสิทธิภาพนางแบบไม่ธรรมดานะจ๊ะ เนื้อแป้งนะทำสีออกมาได้ดีแล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถเอามา touch up ในระหว่างวันได้ได้ดีด้วย นอกจากมันจะพกดีแล้วก็คือเนื้อมันแบบ touch up ไปแล้วมันไม่เป็นคราบนะคะ แต่ก็ต้องยอมนะว่ามิสทีนเขาค่อนข้างจะทำ เดี๋ยวนี้เขาทำแป้งทำเปิ้งอะไรดีหมดแล้วนะ ข้อที่รู้สึกแบบรันทดมากอาจจะเป็นแบบพับที่มันจิ๋วมาก แต่ว่าหน้าเราแบบใหญ่มาก โอเคค่ะ หน้าเราผ่านไปแล้วนะคะ เรียบร้อยแค่นี้ก็พอแล้วนะจ๊ะ ต่อมาเรามาต่อด้วยเรื่องลูกตาของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ นี่คืออายไลเนอร์ที่มีความ Amazing มากทีเดียว นอกจากจะมีแพ็กเกจที่มีความน่ารักตะมุตะมิแล้วนะคะ นี่เป็นรูปม้าหมุนนะฮะ คือเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเขาเขียนได้แบบว่าดำสนิทแบบดำมาก เขียนลื่น เขียนง่าย ดำดีสีไม่ตก ดำยิ่งกว่าแท่งละหลายพัน แล้วมันเขียนง่ายยิ่งกว่าแบบดินสอที่บางทีอาจจะหลายร้อยอะไรเงี้ย แล้วมันทนมาก ทนจริงๆ คือติดทนเกินราคาสุดนะคะ ใครที่ชอบเขียนแบบ inner ข้างในอะไรเงี้ยที่แบบแหวกลูกตามาแล้วเขียน หรือว่าแบบชอบเขียนแต่อายไลเนอร์อย่างเดียวคืออันนี้เอาอยู่ดีมาก เลิศมาก เนี่ยจะไม่ลบออกแล้วเดี๋ยวจะดูว่าจะเลอะเทอะไหม เริ่มจากถมโคนขนตาไปก่อนนะคะ แล้วจะบอกว่าเขาแห้งเร็วมากนะคะ ดังนั้นรีบเกลี่ยค่ะ แตะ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 นะ อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ใช้แปรงรีบเกลี่ย อาจจะใช้แปรงหัวตัดนี่แหละ แตะแตะไปที่ด้ามอายไลเนอร์อย่างนี้นะคะ แล้วก็เขียนตรงใต้ตาล่างค่ะ มีความ liner ที่มีความแบบ Korea Girl นะคะ งานขนตานะคะ เราจะพลาดได้ยังไงคะ เพราะเรามีนี่ เคที่ดอนะคะ ตอนแรกมีความตกใจว่า เออ เดี๋ยวนี้เซเว่นเขาก็มีขนตาปลอมแล้วเนาะ เออ คือมันก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะคะ แต่ว่ามันสามารถช่วยแก้ขัดได้ในยามที่แบบว่าหามาสคาร่าไม่ได้ หรือว่าบางทีไปออกงานแล้วมันจะต้องใช้จริงๆนะ แล้วเราลืมอะไรเงี้ย คือก็เป็นความล้ำดีที่แบบว่า เออ เลิศๆนะ ทากาวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดเลย และหลังจากที่ต้าได้ใช้มาอย่างโชคโชนหลายยี่ห้อมากๆนะคะ ใน เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยมันก็จะมีที่เขียนคิ้วหลายยี่ห้อใช่ไหม เราก็มาสรุปที่อันนี้ค่ะ Beauty Q Auto Eyebrow Pencil นั่นเองนะคะ คือยี่ห้อนี้เขาจะดีตรงที่ว่านะคะ อ่ะ ผิดด้าน ตรงนี้นะคะปลายอันนี้คือต้าลองใช้ไปแล้วนะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งมันจะง่ายมากสำหรับคนที่ชอบเขียนคิ้วแบบว่า โคเรียอะไรอย่างนี้ นี่ นี่ สองคือเนื้อดินสอเนี่ยมันไม่เหนียวจนดึงขนคิ้วนะคะ บอกเลยว่าดินสอเขียนคิ้วอันไหนที่เนื้อมันเหนียวอ่ะ ต้าจะตัดทิ้งเป็นอันดับแรกเลย เพราะว่าเฮ้ยไม่ชอบ ไม่ชอบให้มันดึงขนคิ้วนะคะ ขนคิ้วเราควรจะยังอยู่ต่อไปนะ อีกอย่างหนึ่งที่มัน special มากๆคือเขามี ที่วัดมาให้ด้วย เออสำหรับคนที่เขียนคิ้วไม่แม่นนะคะ ก็เขียนเสร็จก็วัดว่าเขียนไว้เท่าไหร่ แล้วก็มาวัดอีกข้างหนึ่งได้ เดี๋ยวเรามาเขียนกันดีกว่า ตอนนี้นะคะต้ายังไม่ได้กันคิ้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บคิ้วไว้กันให้ทุกคนดูนะคะ ก็เลยอาจจะดูแบบรกๆหน่อย
ดินสอเขียนคิ้ว Beauty คิ้ว อันนี้นะ ถ้าสมมติว่าใครหาซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ไม่ได้นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ Lotus Express เลย เขามีขายเหมือนกันนะจ๊ะ
งานตาครบ งานคิ้วครบนะคะ เรามาต่อกันที่งานปากและแก้มนะคะ คือเหตุผลที่เลือกอันนี้นะคะ เพราะหนึ่งมันมีหลายสีมากๆนะคะ มันมีถึงเก้าสี เราสามารถเอามาใช้เป็นทั้ง Eye Shadow ได้ ลิปสติกได้ แล้วก็ Blush On ได้นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเรานั้นงกนั่นเองค่ะ คือวัดมาแล้ว แล้วก็สีทุกสีนะคะ ที่ต้าดูเนี่ย ต้าว่ามันเป็นสีที่เออมันใช้ได้จริงอะแล้วสีสวยเกือบทุกช่องเลยนะ คือจริงๆจะเอามา adapt เป็น eye shadow ยังได้เลยนะคะ มันมันใช้ได้จริงๆ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะทาแก้มกับปากนะคะ โดยสีแก้มเราจะใช้อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวสีปากเราจะใช้สองอันนี้นะคะ เนื้อเขาจะไม่ค่อยเหนียวนะคะ ออกแนวมอยเจอไรเซอร์มีความ matte เล็กๆ ใครจะใช้ก่อนที่จะลงแป้งก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ ก็ใช้ตัวสีตรงกลางนะคะอันนี้มาทา นี่ ใช้แปรงจิกสีส้มอันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทาที่ปากด้านใน แม้ว่าตอนนี้ finish look ของเรามันจะเป็นที่พอใจแล้วนะคะ แต่ว่าคนหน้าบานอย่างต้าก็อาจจะต้องการแบบ shading บ้างอะไรบ้างนะคะ ตรงจมูกเนี่ยต้าจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Beauty Cube อันนี้นะคะ มาเขียนเพื่อจะไฮไลท์ตรงดั้งนะคะ แต่ว่าตรงช่วงกรอบหน้าเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวที่เป็นฝุ่นนะคะ มาปัด เดี๋ยวขอทำดั้งก่อน อยู่ดีๆก็มีดั้ง เอาละค่ะ นี่ก็คือ finish look ที่ได้จากการใช้เครื่องสำอางถูกและดีที่ต้าคัดมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ใช้ได้ไหม ก็จะออกมาในสไตล์แบบแบ๊วๆนะคะ ตาก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็แค่แบบว่าเขียนอายไลเนอร์หางตกเล็กน้อย ติดขนตาปลอมนะคะ คิ้วก็วันนี้สไตล์ Korea แล้วก็ใช้ palette ลิปนะคะ มาทาแก้ม ทาลิปนะคะ เรามาต่อที่ชิ้นที่แปดเลยค่ะ อันที่แปดนี้ต้องบอกก่อนว่าเริ่มแรกเนี่ยต้าไม่ได้เป็นคนที่ลองใช้ก่อนนะคะ นี่นี่คือแพ็กเกจของเขานะคะ เริ่มจากที่เพื่อนเป็นคนที่มีสิวเซียนเยอะนะคะ ดังนั้นก็เลยเขาก็ไปซื้อมาใช้ แล้วจังหวะนั้นคืออยู่ด้วย แล้วเห็นที่เขาดึงออกมาแล้วแบบโอ้โหคือมันดึงออกมาได้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ คือดีจนต้องแบบว่าโอเค เดี๋ยวไปซื้อตามก็ได้นะคะ อันนี้มันคือแผ่นลอกสิวเซียนนั่นเองค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากนะคะ คือมาเป็นซอง ข้างในเขาจะมีซองอย่างนี้นะคะ ข้างในอีกสามชิ้น เราก็แกะออกนะคะ พอแกะออกมาเราก็จะเจอกับแพคเกจจิ้งแบบนี้ มันเป็นแพคเกจจิ้งที่มันจะแบบแข็งๆหน่อยนะคะ ก่อนใช้เราก็ต้องบิดๆ เนี่ยมันจะดังแบบ แคลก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 แบบนี้นะคะ จากนั้นพอมาร์กมันแตกเราก็เอาน้ำลูบจมูกใช่ไหมคะ แล้วก็แปะลงไปเลยนะคะ ให้แนบสนิททิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หรือว่าแบบจนมันแห้งกรังติดไปกับจมูกแล้วเราก็ดึงออกเลยนะ พอมันดึงออกมาแล้วมันดึงออกมาแบบ เยอะมาก คือมันอาจจะไม่ได้หมดจด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่คือมันดึงออกมาได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ดีตรงที่ว่าเวลาดึงออกมาแล้วเนี่ยรูขุมขนเราไม่ค่อยเบิกแบบ ลองอยากให้ไปลองจริงๆ สุดท้ายนะคะก็อะไรก็ดีแล้วผิวตัวก็ต้องแบบดูแลด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเหมือนเขาจะเพิ่งออกใหม่นะ เพราะว่าต้าเพิ่งเห็นได้ไม่นาน คือไปเดินเซเว่นตั้งนานแต่ว่าไม่เคยเห็น พอเห็นเลยก็เลยซื้อมาลอง ทำไมดูงงงงวยๆกับคำพูดนะคะ คือที่ซื้อเพราะว่ามันเป็นมะขามนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าต้ายังมีเรื่องสิวอยู่ก็เลยไม่สามารถที่จะขัดหน้าได้ก็เลยเอามาขัดตัวแทนนะคะ ขัดแบบว่าข้อศอกขัดผิวแขนอะไรเงี้ย เฮ้ยแล้วมัน work เพราะว่าคือเนื้อครีมอ่ะมันจะเยอะกว่าตัวเนื้อ scrub นะคะ ซึ่งมันจะดีตรงที่ว่าเนื้อ scrub มันเลยจะไม่ค่อยบาดผิวเรามากสักเท่าไหร่นะคะ คือบางทีถ้าเนื้อตัวเม็ด scrub มันเยอะจนเกินไปมันบาดผิวเราอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบผิว แดงได้อะไรเงี้ยมันถูกขัดมากจนเกินไป แต่อันเนี้ยเม็ดสครับมันค่อนข้างละเอียด พอมันเป็นมะขามมันน่าจะมี เอ เอช เอ อะไรพวกเนี้ย มันก็เลยทำให้ผิวดูกระจ่างขึ้นได้นะคะ คือต้าไม่ได้เป็นคนผิวคล้ำนะคะ ดังนั้นก็ถามว่าเปรียบเทียบแล้วมันขาวขึ้นไหมอะไรไงไหม ก็คงไม่ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น แต่ว่าแค่รู้สึกว่าผิวมันผ่องขึ้น อย่างขัดก่อนออกจะไปงานอะไรเงี้ย ที่ต้องโชว์ไหล่โชว์อะไรเงี้ย เอามาขัดขัดขัดแล้วมันก็เฮ้ยมัน work นะ เนี่ยพอขัดเสร็จแล้วพอเช็ดออกมาค่ะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้ง เก้า ชิ้นนะคะ ที่เป็นของถูกและดีจากเซเว่นในแบบของต้านะคะ ในแบบที่ต้าไปลองมาแล้วนะคะ ใครที่ไปลองอะไรแล้วมีของถูกและดีเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ คอมเมนต์กันได้ที่ข้างล่างนะ เผื่อต้าจะได้ไปลองบ้างนะคะ เพราะว่าบางตัวอาจจะไม่ได้แบบสาขาแถวบ้านต้าอาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะไปควานหามาลองนะคะ ไม่แน่อาจจะมี episode สอง หรือ season สอง เกิดขึ้นก็ได้นะคะสำหรับของถูกและดีนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมลองไปแต่งลุคนี้กันดูนะ จะได้มีความ Korea เบาๆในราคาแบบไม่กี่ร้อยเองนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่เทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ